สำหรับแนวทางของ Star VIP กาชาดนะครับของคืนนี้แล้วก็พ่วงไปถึงวันที่ 2 พรุ่งนี้ด้วยนะครับเนาะมาดู Star VIP ก่อน 40817 นะครับไม่มี ตัวเจาะนะเข้าแค่เด่น0นะครับStar V ส่วนกาชาดนะครับ กาชาด 47591 เข้าเด่น 7 นะครับเจาะเกินนะครับ มี 75 นะ 47591โอ้ยเกือบ 3 ตัวนะครับเนี่ย 958 <laughs> ประตูชัยนะครับ 12109 สันติภาพ 64768 64 มี 56 โอ้โห 768 3 ตัวเกือบอีกแล้วนะครับ หนูทำไมไม่จับตรงนี้สันติภาพมาไหมมาดินี่ไง68เจาะมานะครับ ผมเจาะ758นะมันออก768นะเนี่ย อุ้ยเสียดายสันติภาพมากนะครับ68มานะ เสียดายจริง ส่วน ประชาชนนะครับ93141ไม่มานะครับ Extra 94533นะครับเข้าเด่น4 94533เบิ้ลนะครับ เกือบเนี่ยถ้าออก ตรงนี้นะ ผมจับ439นะครับ533เข้า4994ตัวเน้นนะครับ ก็สันติภาพกับ Extra มาตอนเช้านะครับ ไปต่อของวันนี้แล้วก็พ่วงพรุ่งนี้ต่อเลยนะครับ Star VIP Star VIP นะครับวันนี้จะเด่นไปที่56นะครับตัวเจาะ51 52 53 61 62 63 3ตัวนะครับ853เน้น5ก็แล้วกัน53 63 52 62กาชาด กาชาดนะครับจะเด่นไปที่ 90 นะครับตัวเจาะ 98 99 90 91 08 01 3 ตัวนะครับ198 ก็แล้วกัน เน้นที่ 9 นะครับ 98 ระวังเบิ้ล 99 90 ไปถึงประตูชัยของพรุ่งนี้นะครับ 2/11 ประตูชัยนะครับจะเด่นไปที่ 9 กับ 0 นะครับตัวเจาะ 92 93 94 02 03 04 ก็ระวัง 90 ด้วยกันแล้วกันนะครับ 3 ตัวนะครับผมจะไปที่ 093 นะครับช่วงหลังนี้ 9 มาดีนะครับ เด่นที่ 9 อ่ะ 93 92 94 90เลย ทีนี้ไปดูสันติภาพสันติภาพก็จะเด่นไปที่ 23 ตัวเจาะนะครับ 23 24 25 33 34 35 3 ตัวนะครับ 2 3 4 เน้น 3 ก็แล้วกัน 3 4 3 5 2 3 ต่อที่ประชาชนประชาชนนะครับเขาจะเด่นไปที่ 12 ตัวเจาะนะครับ 13 14 15 23 24 25 3 ตัวนะครับ 5 2 4 เน้นที่ 2 2 4 2 5 2 3 extra extra นะครับจะเด่นไปที่ 78 นะครับตัวเจาะ 72 73 74 82 83 84 3 ตัวนะครับ 784 เน้นที่ 8 นะครับ 74 84 83 นะครับตามนี้สำหรับใครที่ลุ้น รอบดึกแล้วก็ช่วงเช้าก็ขอให้โชคดีทุกคนครับ